อะไรคือ Gamer Love Dad Gamer Love Dad คือโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเชิญชวนเหล่าเกมเมอร์ในโลกเกมออนไลน์ ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง Asiasoft จัดต่อเนื่องเป็นประจำในเดือนธันวาคมของทุกปี ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา แล้วเพื่อนๆเกมเมอร์รู้หรือเปล่าว่าเงินที่เพื่อนๆซื้อไอเทมในโครงการ Gamer Love Dad ทำอะไรได้มากกว่าที่คิด เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์จากการซื้อไอเทมในโครงการนี้ได้ถูกรวบรวมไปบริจาคโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ และด้วยการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากเพื่อนๆเกมเมอร์ทำให้ยอดรวมเงินบริจาคตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปัจจุบันมีมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ที่พร้อมจะส่งต่อเพื่อพัฒนาสาธารณประโยชน์ และช่วยเหลือน้องๆหนูๆให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป มาดูการเดินทางของเงินบริจาคกัน ขึ้นชื่อว่าเกมเมอร์รักพ่อ เงินของเราจึงเดินทางไปยังโครงการของพ่อหลวง เพื่อเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนโครงการในพระราชดำริให้พี่น้องของเราได้อยู่ดีกินดี มีงานทำและมีความสุข แม้หนทางจะไกลแค่ไหนก็ไม่หวั่น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย เติมฝันให้น้องๆในถิ่นทุรกันดารให้มีทุนการศึกษา เปิดโลกความรู้ให้น้องๆได้อ่านหนังสือดีๆ แถมน้องๆที่ขาดแคลนคุณครู ก็ยังได้เรียนหนังสือกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และยังสนับสนุนให้นักศึกษาและบัณฑิตไทยที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ โดยให้ทุนศึกษาเพิ่มเติมในต่างประเทศ เพื่อกลับมาพัฒนาบ้านเราอีกด้วย ส่งเสริมพัฒนาการด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ครบถ้วน พร้อมด้วยอาหารกลางวันอร่อยๆ เห็นการเดินทางของเงินบริจาคเหล่านี้ก็ชื่นใจแทนผู้รับจริงๆนะเนี่ย เรา Asiasoft ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเกมเมอร์ที่ช่วยกันสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ แล้วอย่าลืมมาร่วมทำความดีเพื่อแสดงความรักต่อพ่อด้วยกันอีก ในโครงการ Gamer Love Dad ในปีต่อไปนะครับ